สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มาสุ่มรถใหม่นะครับ ของ pubg Mobile ก็ก่อนอื่นเลยใครสนใจเติม UC นะครับ สุ่มรถแบบนี้ก็ทักมาหน้าแฟนเพจได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง zgold x2 ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ก็ลองทักมากันดูนะครับ ก็วันนี้เตรียมมา หนึ่งแสน UC นะครับ หรือประมาณ สามหมื่นกว่าบาท ก็ไม่รู้จะเกินหรือเปล่า แต่เมื่อกี้คุยกับน้องแล้ว น้องก็บอกว่ามี ไอ ดี หนึ่งโดนประมาณ ห้าหมื่น UC ห้าหมื่น UC ก็ได้แล้ว ก็ก็โอเคนะ แต่ถ้าห้าหมื่นมันไม่ได้ก็เฮี้ยเลยนะ ไปเจิมก่อน รู้สึกว่ามันต้องใช้ตั๋วสามอันนะครับ ในการแลก แล้วก็มันมีให้ส่งให้เพื่อนได้ แต่ว่าน้องบอกว่าส่งไม่ได้ ก็งงเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ตั๋วหนึ่งอันใช้พันห้าร้อยเศษนะครับ ไป ไปเรื่อยๆก่อน ได้สาม มันมีเร่งความเร็วกันนี้คืออะไรวะ เร่งความเร็วอย่างปลอดภัยอ่ะอ่ะปลอดภัยก็ได้ ไอ้เหี้ยขนาดปลอดภัยเนี่ย โอ้โห ล้มเหลว โอเค ผมก็ไม่เคยสุ่มนะ พัน UC มาแล้ว โอ้ครั้งละสองพันห้าว่ะ เอาละ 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 ต้องข้ามไปแปดป่ะ เออ ได้แล้วไงต่ออ่ะ รับเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ มันต้องใช้สามอัน ตอนนี้มีสองแล้ว โอเค โดนไปเท่าไหร่วะ หมื่นสอง เฮ้ย ไม่ดิ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด ต่อ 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 โอ้ยล้มเหลวรัวๆเลยว่ะ โอ้อ๋อล้มเหลวสามรอบมันจะข้ามให้ โอเค อย่าไปตกอันเจ็ดนะมึง ขอไปแปดเลย หูห้าพันแปดว่ะ ไปแล้วห้าพันแปดผม โอ้ยอ่ะ ยอมเจ็บไป อุ้ย รับก่อน โอเคได้สี่ละ ขาดอีกสอง ต่อ ล้มเหลวบ่อยนะ เจี้ยเหลือสี่พัน สี่หมื่นหก ยู ซี ละ ไอชุดชุดพวกนี้ผมจะข้ามไปนะผมไม่สนใจแม่งละ <laughs> ผมไปเอากุญแจรถอย่า ไอ้เหี้ยเกลือ ล้มเหลวสามรอบแล้วมันจะข้ามไปให้แต่ปัญหาคือขอข้ามไปแปดเลยนะ ผมว่ารอบนี้ตกเจ็ดแน่เลยว่ะ โอ้โหล้มเหลวสามรอบ มึงไปอยู่ไหนเนี่ย หกยัดเคมึงไปแปดสิ เอาแล้ว เออแจ๋ว <coughs> โอ้ย เฮียประสาทจะแดก ไปแรก แรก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  อันน่ะ อย่างเท่อะน้องๆ โดนไปเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนับก่อน ผมเตรียมมาหนึ่งแสน ลบ โดนไปแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ยู ซี นะครับ ก็ผมไม่มีรถผมก็ต้องสุ่ม อันน่ะ โคตรเท่อะ ต้องไปคันไหนต่อวะลืมว่ะ ไอ้เหี้ยคนไม่เคยมีแล้ว อันน่ะ โชว์รถโชว์รถโชว์รถ โชว์รถไปหนึ่งที อันน่ะ โอเคครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากติดตามช่อง zgold x2 ไว้ด้วยนะครับติดตามทั้งสองช่องเลยนะเดี๋ยวปีใหม่จะมีกิจกรรมแจกในช่องนะครับแจก ยู ซี ก็ใครสนใจเติม uc ก็ทักมาหน้าแฟนเพจ zgoldth นะครับฝากไว้ด้วยสองช่องทางนะครับวันนี้ไปแล้วบาย
Way more gooder than plane, yeah. Way more cookie than the vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.